หลังจากที่เราได้ยาจากคุณหมอแล้วนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็ได้ทำการล้างแผลนะคะ ตุ้ยนุ้ยทำการล้างแผลก่อนลูก อย่าเพิ่งเข้าแหมรีบแต่เข้าไปที่นอนเลย กินอิ่มนอนหลับสบาย ตีพุงพลุยเลยนะ ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ให้นางมีความสุขกับการได้กินของอร่อยนะคะ ได้ทำบุญกับสัตว์ใหญ่พร้อมกับทำให้แม่ควานและพ่อควานอยู่ได้นะคะ จนเกิดการขายอาหารออนไลน์เกิดขึ้นค่ะ วันนี้รู้สึกว่าเสียงตอบรับจากช่องน้องพูนทรัพย์ดีมากเลยค่ะ แม่แม่ FC ร่วมด้วยช่วยกัน เข้ามาชมกันเยอะเลย ก็เกือบ 20 กว่าท่านได้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ เราก็จะพัฒนาไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ พรุ่งนี้คุณแม่อาจจะไม่มีคลิปลงบ้างหรืออย่างไรก็ต้องขออภัยแม่แม่ FC ด้วยนะคะ เพราะคุณแม่จะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ร้าน ร้านบอกว่าถ้าซ่อมเสร็จเร็วก็อาจจะได้เร็ว แต่ก็น่าจะค่ำๆนะคะ เพราะต้องถอดแบตถอดอะไรยุ่งยากหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกัน ขอบคุณแม่ๆนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันซื้ออาหารน้องจนคุณแม่ ได้ทำการซ่อมเครื่องทำมาหากินกันต่อไปนะคะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้เนาะ เพราะว่าทุกวันนี้ต้องอยู่กับเทคโนโลยีนะคะ อาจจะไม่มีทุนทรัพย์ในการทำคลิปดีๆเด็ดๆ แต่เราก็มีช่องทางมีโอกาสนะคะ พูดง่ายๆ ก็ทำเท่าที่เราทำได้ค่ะ ขอบคุณแม่ๆ FC นะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ส่งกำลังใจช่วยแชร์ช่วยลุ้นช่วยคอมเมนต์กันเยอะเลย ขอบคุณมากค่ะ มาดูตาสาวสวย
โอ้ย
ไม่ได้อะไร <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นนะ เจ้าอ้วน เจ้าเก่งขึ้นนะ
โอ้ย
เดี๋ยวล้างแผลก่อน เดี๋ยวยังไง
โอ้ย
คุณแม่ก็จะไปดูของนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ตัดเล็บนางออกบ้างนะคะ ฉีดแรงเปล่าพ่อ ฉีดอะไรขนาดนั้นไหม จะค่อยๆตัดเล็บให้เห็นเนื้อ อู้ กอดกอดกอด หอมได้นะคะเนี่ย มาดูตา ตาสาวสวย พรุ้งพริ้ง <coughs> ก็เป็นช่วงเวลาโพล้เพล้แล้วนะคะ ก็จะถึงเวลาที่นางได้เข้าไปนอนพักผ่อน เขาบอกว่าให้เอาเข็มฉีดยาน่ะพ่อ
ถอย
ก็ให้เข็มอยู่
ถอยมาไปไหนนั่น มานี่
เข็มแล้วก็ทิ่มเข้าไปอ่ะ
มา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 
แล้วก็จะดูดเข้านั่นอ่ะ
ถอย
ประมาณนั้น
ถอยเข็มเนาะโอ้เข็มใหญ่น้ำบุย
ตัวบักเอกกลัวเข็มเท่ามดนี่นะ ตอนนี้ก็จะมืดแล้ว
เร็ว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 
เดี๋ยววันนี้เรามีเมนูอะไรกันคุณพ่อตำส้มตำกินข้าวกันนะคะ ชวนแม่แม่ FC ทานข้าวกันนะคะวันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะไป
มามา เร็ว
เข้าครัวกัน พาแม่แม่ FC เข้าครัวกันนะคะว่าวันนี้เรา
มา
ได้อะไรทานข้าวกันบ้างนะคะ
มานี่ <coughs> หมุนมา
จะได้มีคลิป อะไรแปลกๆมั่ง หลังจากที่ดูแต่ตุ้ยนุ้ยพุงพลิ้งคนนี้นะคะ
นั่ง มา
โอ้โหมาปิดหน้าจอแม่มืดหมดเลยยุ่งช่วงเวลาโคเคด้วย
มานี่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 
เดี๋ยวหลังจากนี้ให้คุณพ่อล้างแผลให้เสร็จก่อนนะคะ
โอ้น้ำเกลือดูแล้วไม่ดีกว่าถอยมา
เดี๋ยว เราเข้าครัวกันค่ะพอแล้วจะเข้ามาอ้อนเอาอะไรอีกจ๊ะ
มามา มา มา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  มามา มานี่อู้ นู่นตัว
เดี๋ยวต้องหาอะไรที่คมๆอ่ะ แล้วก็มาตัดเล็บให้เห็นช่องแผลนะคะเราจะได้ทำความสะอาดง่ายๆขึ้น
นี่
นั่นแหละประมาณนั้นแหละพ่อ
มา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 
คุณหมอบอกว่าอย่างนั้นจะไปไหนคะ
มานี่ มันค่ำเลยเร็วเร็ว
คุณพ่อล้างแผล
มองไม่เห็นเลยนี่
ช้าหน่อยนะคะวันนี้
มืดเห็นไหม เอ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ควานก็มาเข้าครัวนะคะ ก็เป็นเวลาช่วงเย็นเนาะน้องกีตาร์เนาะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาตำส้มตำกิน ตอนดึกกันนะคะ วันนี้มีเมนูส้มตำเป็นตำถาด มาดูกันค่ะว่าจะหน้าตาน่ารับประทานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่สับมะละกอก่อนนะคะ เมนูของเราก็จะมีนะคะตำพริก ก็สับมะละกอเสร็จเครื่องปรุงก็จะมีบริเวณนี้มีกากหมูด้วยนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำตาลนะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้ อูมามินะคะ แล้วก็
ผงชูรส
อูมามิไงของอร่อยไง ของที่ลืมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหนชวนแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มารับประทานข้าวพร้อมกันกับครอบครัวนะคะ นี้ตรงนี้ก็คงกินไม่หมดแน่เลยก็เลยเก็บไว้ก่อนนะคะจะเอาแต่เนื้อข้างบนก่อน ยังไงทานข้าวด้วยกันนะคะ แม่ควานสับชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ก็เลย กลัวติดคอ วันนี้จะทำเมนูนะคะ ตำถาดก็คือ ตำมะละกอนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ใส่ถาดเนาะ ตำถาดใส่ถาดใช่ไหมแต่ถ้าตำอะไรนะ ตำจานก็คือใส่จานใช่ไหม บ้าโบ ไม่ใช่นะคะตอนนี้เราก็คือใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ก็มาดูขั้นตอน ว่าหน้าตาจะน่ารับประทานไหมนะคะ ใส่มะเขือเทศ อันนี้มะนาวนี่คือล้างแล้วนะคะ ใส่เยอะเดียว สิ่งที่ลืมไม่ได้ เยอะไปปะ
โอ้โห
เยอะไปปะ
กลัวไม่อร่อยเหรอ
ไม่รู้
โอ้โห โอ้ยน้ำตา
เวลากินก็กินได้หมดเลย ถ้าแม่ทำอะไรก็อร่อยหมดเลยไม่เห็นจะพูดเลย กลัวเค็มนะคะ แม่ควานรู้สึกจะกินอาหารรสเค็มนะ ตรงนี้นะ น้องกายไปไหนแล้ว
กายไม่รู้ครับ
น้องกายจะให้ชิมก่อน หน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะแม่ เข้าที่เข้าทางแล้ว เสียดายไม่มีผักเลยผักบุ้งเรายังเหลือไหมคะในตู้เย็น คิดอยากกินนะคะอยากกินส้มตำเผ็ดๆหลังจากที่ว่า ทำอะไรเหนื่อยๆมาก็เหมือนอยาก กินอะไรที่มันเผ็ดๆบ้าง ชิมก่อนนะคะ เผ็ดนิดนึง เหมือนไหมหน้าตาน่าทานมาก แล้วก็ราดด้วย ก็จะมี อันนี้คือเมนูส้มตำของ แม่ควานพูนทรัพย์นะคะ ก็จะมีกากหมูด้วย โอ้เสียดายไม่มี
มีถั่วไหมแม่
ไม่มีอ่ะ ก็จะเสร็จขั้นตอนนะคะ ก็ถือเป็นว่าเสร็จนะคะ ก็อยากเชิญชวนแม่ๆมากินด้วยกันค่ะ ก็มีตำถาดของแม่ควานนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันให้กำลังใจช่องเราเยอะๆนะคะ วันนี้ขอลาคลิปไปก่อนนะคะ แม่ๆค่ะ ชวนกินข้าว กินส้มตำด้วยกันนะคะ วันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ